มาทดสอบงานซ่อมเครื่องนี้ครับ Muller ตระกูลฝาขาว ของคุณพงษ์พันธ์ครับนครศรีธรรมราช เป็นรุ่น MU-3505-24 ครับ อันนี้เป็น High Volt นะครับ ถ้าใช้โหลดเต็มที่ 3,500 นะครับ จะกินกระแสแบตเตอรี่ 162 แอมป์ครับ สเปคบอกแบบนั้น ก็เปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ปล่อยมันชาร์จ เขาตั้งเต็มไว้ที่ 57.6 ตอนนี้แบตเตอรี่มีที่ 25.2 นะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งเปิดไว้ช่วงเย็นครับ แดดหมดพอดี ครับ ก็มีการชาร์จปกติครับ แต่ตอนนี้แดดมันไม่มีไฟแล้วแค่นั้นนะครับ กำลังมันไม่มีแล้ว ครับ เอาละ เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้นี่ก่อนนะครับ อีกสักพักเดี๋ยวมาทำคลิปกันอีกทีครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เปิดทิ้งไว้ จนแผงหมดไปละ ไฟแผงไม่มีละ ตอนนี้ 2 ทุ่มกับอีก 11 นาทีนะครับ ปิดสวิตช์ power ก่อนนะครับ ดับไปแล้วนะครับ เปิดด้วยที่ครับ ต้องรอมัน
กินอะไรมาลุง
คลายประจุก่อนนะครับ เปิดได้ละ
บอกว่ามาม่า
เครื่องนี้ 3,500 วัตต์ครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดู 3,500 วัตต์
ว่าชวนไปกินหัวปลาที่บ้านพี่ อืม
แบตเตอรี่มีที่ 25.1
วันไหนทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะเดี๋ยวชวนไปกิน
มันไปใกล้ เมนู 29 นะครับ เดี๋ยวขอ ตั้งค่านี้ก่อนนะครับ
กินข้าววัดเหรอเคยกินไหม อะไรกินข้าววัดเคยกินยัง
ตามตัดชัตดาวน์
ไม่ ไม่เคยไป ต้องลองต้องลอง
เมนู 29 นะครับ ตั้งไว้ที่ 22 เราตั้งตัดไว้ที่
เหมือนโรงทานอะไรเงี้ยเนี่ย คุณเคยไปอ่ะ
22 นะครับ ตอนนี้แบตมีที่ 25 ถ้าลองโหลดเยอะๆนะครับ
ไม่ทำอะไรแบบนี้เลย
แรงดันมันก็จะตก เดี๋ยวขอตั้งต่ำกว่านิดนึงนะครับ แต่ถ้าใช้งานจริงๆนะครับ ตั้งแบบนี้ถูกต้องแล้วครับ อันนี้ผมตั้งหนี 25 นะครับ เพราะว่าผมจะ ทดสอบโหลดเอาจนตัดเลยครับ ไม่งั้นมันจะขึ้นโค้ด 04 นะครับ เอาละ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทดสอบนะครับ ผมจะกดดูหน้านี้ครับ ทดสอบโหลดที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ ลองดู อยู่ที่ 2,200 นะครับ
ไม่กดว่าลงมา
โอ้ปิดโหลด สักปันเหรอ เปิด นี่โหลดอยู่ที่ 900 วัตต์นะครับผมจะเพิ่มเข้าไปอีก 1,900 นะครับ เป็น 2,700 2,700 บวกอีก 500 ครับ 500 เฮ้ย
แถม500อ่ะ
เอาละเป็น 3,200 ลองที่ 3,200 แล้วกันนะครับ เนี่ย
3,200
เริ่มจับเวลาครับ เครื่อง 3,500 ครับ ทดสอบที่ 3,200 ดูนะครับ การกินกระแส 115 110 156 แอมป์นะครับ
180%
โหลดที่ 3,200 วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ 156 ครับ โหลดอยู่ที่ 97 98% ครับ
เดี๋ยวไป ในการทดสอบของโรงงาน โรงงานพวกเดียว
ทดสอบ 5 นาทีนะครับ
เขาทดสอบโปรเต็มที่4,000เครื่องใหญ่
เดี๋ยวก็จะมาดูนะครับว่าจะ overload ได้สักกี่วัตต์ครับ
ๆ
เครื่องนี้เราก็ได้ทำการแก้ไข
ไม่รู้เป็น
หลายๆจุดนะครับที่มันมีปัญหา
ไม่รู้สึกอะไรกัน ร้อน รู้สึกร้อน
ก็ปล่อยชาร์จทิ้งไว้นะครับ
ระเบิด ไม่มี ลืม
โหลด 98 99% ครับ กับโหลด 3,230 ทดสอบ ถ้าพังก็จะรู้ตอนนี้แหละครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ในการทดสอบครับ แบตเตอรี่ NMC Samsung SDI 94L 94 แอมป์เท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ดึงโหลดเกินตัว แบตเตอรี่มีที่ 94 แต่ตอนนี้ดึงโหลด 159 160 แอมป์เลย ครับ ไฟจากแบตลดลงเหลือ 22.4 นี่ครับ ลองเครื่องต้องลองแบบนี้ จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยครับ ถ้าพังก็ซ่อมต่อ ครับ อะไรเราเบอร์สูงอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันจะพังก็อาจจะพังเพราะว่าการประกอบอะไรนะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ต่างๆ MOSFET IGBT มันต้องการการระบายความร้อนด้วยครับ ระบายความร้อนลงไหนระบายความร้อนลงซิงค์ครับ ถ้าติดตั้งอุปกรณ์ไม่ดีนะครับ ไม่แนบสนิท การระบายความร้อนก็ไม่ดีนะครับมันจะทดสอบแบบนี้ไม่ได้ครับ อีกอย่างนะครับสายแบตเตอรี่ต้องถึงนะครับต้องเส้นใหญ่ๆ นี่เบอร์ 25 นะครับใช้โหลดประมาณนี้ยังร้อนเลยนี่ครับ เนื่องจากว่าระบบ24จะกินกระแสเยอะกว่า ระบบ48เท่าตัว ในโหลดเดียวกันนะครับในโหลดที่เท่ากัน เครื่องหนึ่งระบบ48เครื่องหนึ่งระบบ24โวลต์ ใช้โหลดเท่ากันครับเครื่องที่ใช้ระบบ24โวลต์จะกินกระแสเท่าตัว สมมติว่าระบบ48กินกระแส100แอมป์นะครับระบบ48จะกินกระแส200แอมป์เลยครับ เนื่องจากว่าแรงดันมันต่ำ แรงดันต่ำก็ต้องการกระแสสูงเป็นธรรมดานะครับตามหลักของการไฟฟ้า บวกลบคูณหารออกมามันก็ได้เท่านี้จริงๆนะครับ ทดสอบ5นาทีทุกเครื่อง เครื่องไหนที่อาการหนักครับก็จะเอามาทดสอบกันแบบนี้ เครื่องไหน อาการไม่หนักมากครับเสียในภาค charger มั่งนะครับภาค switching มั่งนะครับก็จะ ทดสอบแค่แป๊บๆก็พอนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำการแก้ไข modify ใดๆนะครับ ผ่านไป4นาทีนะครับ เครื่องที่รอ test ก็เหลือ 2-3 ตัวครับมีซันดีอีกตัวเดี๋ยวมาลุ้นกันซันดีนะครับ ว่าจะดีอย่างที่บอกหรือเปล่า จะดีตามชื่อหรือเปล่า นี่ ที่จริงมันก็เป็นอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาวนะครับเขาติด เป็นแบรนด์ของผู้ดูแลนะครับ อย่าง Muller แบบนี้ครับเวลาเครื่องมีปัญหา Muller ก็จะ ทำประกันนะครับเป็นผู้ประกันอุปกรณ์ให้ ถ้าหมดประกันแล้วก็ต้องมาหาช่างข้างนอกนะครับ ส่วนมากก็จะประกันกัน3เดือน6เดือนประกัน1ปีแล้วแต่
โอ้ข้างใน
เอาละครับขึ้นโค้ด04แล้วครับ04คือแบตเตอรี่ต่ำครับ ต่ำเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเราใช้โหลดเยอะ มันก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่ลดลงไปเรื่อยๆครับ เอาละครับผ่านไป5นาที เดี๋ยวมาทดสอบ overload กันเลยนะครับ เพิ่มอีก500บน เอาละครับขึ้นโค้ด07ครับ 3,600 3,590ดูครับว่าจะตัดหรือเปล่า ตัดไปแล้วครับ เอาละ เครื่องนี้ทดสอบครั้งเดียวก็เอาแล้วครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันต่ำนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าแบตเตอรี่ต่ำ มันก็จะกินกระแสเยอะครับ ถ้ากินกระแสสูงเครื่องก็จะร้อนกว่า ผิดปกติ หลายครั้งนะครับที่ผมเห็น หลายๆท่านครับใช้แบตเตอรี่ที่ต่ำกว่ามาตรฐานครับ อย่างเช่น ระบบ 48 โวลต์นะครับ กับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตอะไรพวกนี้ครับเขาจะใช้อยู่ 16 เซลล์ หลายคนก็จะหา 15 เซลล์มาใช้ เพราะว่ามันถูก ถามว่าดีไหมเนี่ยมันก็ดีที่ถูกนะครับ ข้อเสียมันก็มีครับข้อเสียก็คือว่า เมื่อแรงดันต่ำมันก็ต้องกินกระแสเยอะกว่าปกตินะครับ ลองดูนะครับถ้าใช้โหลดเต็มที่ เขาจะบอกว่ามันได้กินกระแสที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราใช้แบตเตอรี่ที่ ต่ำกว่าเกรดนะครับต่ำกว่ามาตรฐานมันก็จะกินกระแสเยอะกว่าครับแล้วเครื่องก็จะร้อนนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยครับ